ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณณวัฒน์อิงฟ้าชาลอต
สวัสดีครับ
เสียงให้บอสของเราหน่อยแล้ว
คิดได้ดัง
Be careful, be careful, be careful. Do not shoot your water pistol on the stage. Do not shoot your water pistol on the stage. Be careful, be careful. อย่าเพิ่งยิงปืนน้ำขึ้นมาจ้าเดี๋ยวให้บอสพูดก่อน
โอ้ God
พี่ณวัฒน์สวัสดีคร
Easy easy โอ
สวั
ับ
เค
สดีครับ
สวัสดีครับชาวเชียงใหม่ แล้วก็เอาไม่ใช่เชียงใหม่ที่มาเชียงใหม่นะครับ ขอให้ทุกคน มาดูสิ เนื่องในโอกาสนะครับ วันขึ้นปีใหม่ของคนไทย รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้มาอยู่ที่นี่นะเชียงใหม่ ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ อาจจะมีภาวะ PM บ้างอะไรบ้าง แต่ไม่สามารถทำให้เราหยุดสนุกได้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งขึ้น มีความสุขมากๆ ขอบคุณที่สนับสนุน Miss Grand Thailand
ขอบคุณบอสของเราด้วยนะครับพี่ณวัฒน์นะครับ อยากฟังเสียงใครต่อจ้า อย่าเพิ่งฉีดขึ้นมานะ เดี๋ยวจะไม่ได้คุยกันนะ เดี๋ยวจะดึกดื่นนะโอเคเรียกได้ว่าเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของเราบอสของเรา
ใจเย็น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 อย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาชาลอตก่อนไหม
เก็บน้ำไว้ก่อน
ชาลอตจ๋าชาลอตกำลังปลื้มปริ่มกับคนในวันนี้นะจ๊ะชาลอตเชิญครับลูก
อามาชาลอต อ้าวทักทายหน่อยชาลอต
สวัสดีจ้า โอ้ย
ระวังนะระวังนะ เดี๋ยวไมค์จะพังนะครับ
เชื่อว่าทุกคนอัดอั้นนะคะอัดอั้นเช่นกันวันนี้ก็มาสนุกกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานมิสแกรนด์
ว้าว
ชื่องานจริงๆนะครับคือ My Underwater World
เอ
สงกรานต์ Festival นะครับ
๊
X กับ Miss Grand Thailand เหลืออีกหนึ่งเสียงที่รอคอย ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับอิงฟ้าวราหะ
เดี๋ยวให้น้องได้พูดก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งฉีดน้ำขึ้นมานะจ๊ะ
ไอ้ฟ้าพร้อมไหม
ฮัลโหล
อิงฟ้าได้ไหมลูกหนูไหวนะลูก ใจเย็นนะลูก
สู้ด้านล่างไม่ไหว
เอาละครับ ทุกอย่างเปียกหมดแล้วครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้ตายแล้ว
ก็ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ หรือว่าวันปีใหม่ไทยเรานะคะ ก็ขอให้ทุกคน โหมันอั้นมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ปีนี้ถือว่าได้เล่นสงกรานต์กันแบบเต็มที่จริง ๆนะคะ ก็ดีใจที่ได้มาเยือนเชียงใหม่นะคะ โอ้โหยืนยันเลยว่าเชียงใหม่ขาวจั๊วะจริงๆ เดี๋ยวจาก ลงจากเวทีไปก็จะไปร่วมสนุกด้วยนะคะ ก็ขอให้เที่ยวกันแบบมีสตินะคะ ถ้าหากว่าเราดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ขับรถอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเมาไม่ขับอันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะ หนาวมากตอนนี้
ยังไงใช่ไหมครับ
หนาว เป็นลูกหมาเลยตอนนี้
เริ่ม
หมดหรือยังหมดหรือยังมีอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อย
เชียงใหม่ กรี๊ดดังๆให้กับความหนาวของอิงฟ้าหน่อยนะ
แล้ว และอีกหนึ่งคนนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับ น้องบิวตี้เป็นรองผู้จัดการกองประกวดเอาสั้นๆยังไง
แล้ว
ก็ สงกรานต์นี้ หรือว่า
ใจเย็นใจเย็น
สงกรานต์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างปลอด มีสติแล้วก็รอบคอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมมิสแกรนด์ด้วยนะจ๊ะ
เย้
โอเคโกโก้ ด้านนี้นะครับ
อ่ะโกโก้ผู้จัดการ
มาโอ้ตายแล้วมากันหมดเลย
สวัสดีค่ะกบโกริยาสุภเลิกษ์นะคะ ผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์นะคะ ก็อยากอวยพรให้ชาวเชียงใหม่ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เที่ยวกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนมากๆเลยอะ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณณวัฒน์นะครับอิงฟ้าชาลอตบิวตี้โกโก้ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเข้าไปเล่น อ่ะขอบคุณทั้งห้าคนด้วยนะครับ ขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ
เสียงดังๆให้กับทั้งหมดบนเวทีนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ